สวัสดีค่ะวิดีโอนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ พิมพ์ไปกับยายนะคะ เดินช้อปปิ้งกันเซ็นทรัลเจ๊เล้งอะไรต่อมีอะไรนะคะ ก็ถ้าอยากทราบว่าพิมพ์มีประสบการณ์อะไรอยากจะมาแชร์บ้างก็ติดตามชมต่อได้เลยค่ะ หลังจากไปเดินสำรวจมาหลายต่อหลายอาทิตย์นะคะ พิมพ์ก็อยากได้แล้วก็อยากได้แล้วก็อยากได้คือปกติเนี่ยพิมพ์จะเป็นคนที่ไม่พกหวีนะคะแล้วเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็คือจะใช้หวีร่วมกันกับของคุณสามีนะคะที่เป็นหวีแบบนี้เป็นหวีซี่ๆธรรมดาแล้วก็ก็คือคุณภาพดีนะคะไม่ได้ทำให้ผมพิมเสียแต่อย่างใดแต่ว่าพักหลังขึ้นมาก็แบบอยากได้หวีอะไรเงี้ยก็เดินไปเดินดูตามพวกเซ็นทรัลเดอะมอลล์เอ็มโพเรียมพารากอนอะไรอย่างงี้ทั้งหลายนะคะก็ไปเจอเจ้าหวีอันนี้นะคะคือเป็นหวียี่ห้อเคนเดี๋ยวพิมจะให้ดูมันตอนที่ได้มาเนี่ยค่ะคือมันจะใส่อยู่ในซองแบบนี้นะคะแล้วก็แขวนอย่างนี้ที่ตรง shelf นะคะก็คือว่าเป็นหวียี่ห้อเคนนะคะรุ่น Pure Bristol นะคะ with Penetrol นะคะ Natural Shine คือควรที่จะช่วยทำความสะอาดนะคะแล้วก็กระตุ้นเส้นผมและหนังศีรษะให้เรานะคะให้ดีมากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยพิมพ์ให้ดูด้านหลังนี้ไว้ก่อนนะคะด้านหลังนี้มีเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เคนบรัช ดอท คอม นะคะแปรงยี่ห้อนี้เนี่ยมีขายเฉพาะที่เซ็นทรัลนะคะเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนนำเข้านะคะสำหรับราคาเต็มของหวีอันนี้เนี่ยคือแปดร้อยยี่สิบบาทพอเห็นราคาแล้วคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมพิมพ์ถึงได้ดูแล้วดูอีกไม่ซื้อสักทีนะคะก็คือว่าพอช่วงนี้เนี่ยมันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือเขามี Midnight Sale พิมพ์ก็เลยไปเดินกับคุณแม่นะคะปรากฏว่าเขารับ คูปองส่วนลดนะคะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยเหลือประมาณห้าร้อยบาทก็เลยกัดฟันนะคะกัดฟันกัดลิ้นกัดทุกอย่างกับพุงแก้มอะไรคือแบบว่า จนซื้อมาจนได้นะคะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่แบบว่าเป็นแปรงด้านเดียวแบบนี้นะคะและด้านล่างข้างในสุดเนี่ยตรงข้างล่างเนี่ยจะเป็นยางนะคะแล้วก็เป็นขนซึ่งขนเนี่ยมันจะขนที่เป็นขนสังเคราะห์เนี่ยมันจะขึ้นมาไม่สูงมากแล้วก็เป็น ขนพลาสติกด้านบนซึ่งมีหัวสีดำตรงนี้นะคะเวลาหวีเนี่ยมันให้ความรู้สึกคือนุ่มมากๆนุ่มมากๆแบบว่าไม่ต้องออกแรงกดลงไปนะคะคือว่ามันมีน้ำหนักที่กำลังดีมันจะลงไปถึงหนังศีรษะแล้วพอเราหวีเสร็จแล้วเนี่ยพิมรู้สึกได้เลยว่าผมพิมนุ่มลื่นและมีความเงางามเพิ่มขึ้นไม่น่าเชื่อเลยนะคะ Amazing เอ่อสำหรับตัวที่ด้ามจับนี่นะคะเป็นไม้ทางแท่งนะคะแล้วก็มีเป็นตัวยางตรงนี้นะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้านหน้าสองจุดด้านหลังสองจุดนะคะเพื่อให้เวลาถือเนี่ยไม่ลื่นหลุดออกจากมือนะคะ รุ่นที่พิมซื้ออันนี้เป็นรุ่นสำหรับผมยาวและผมตรงนะคะคือรุ่น เอ็น เอส ศูนย์ หนึ่ง นะคะแปรงรุ่นยี่ห้อนี้มันดียังไงนะคะคือพิมก็เพิ่งจะมาทราบจากแม่นะคะว่าอันนี้เนี่ยเป็นแปรงที่ Queen Elizabeth เอ่อเขาเรียกอะไรอะ endorse ให้นะคะก็คือจะมีเขียนตรงนี้นะคะแล้วก็มี emblem เพราะฉะนั้นใครที่มองหาหวีอยู่นะคะช่วงนี้มันกำลังลดหรือว่าถ้าเกิดว่ามันเลิกลดไปแล้วก็ให้รอมันลดก่อนนะคะแล้วไปดูก็ได้นะคะคือจะมีขายเฉพาะที่เซ็นทรัลนะคะแผนกของใช้สตรีพวกที่ม้วนผมอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะที่เขาจะมีกันอยู่ตรงชั้นข้างล่างนะคะ หลังจากนั้นพิมก็มีโอกาสไปเดินเอ่อที่เมเจอร์เมเจอร์รัชโยธินที่มันมีตลาดตอนกลางคืนนะคะ ก็พยายามจะไปเดินดูเหมือนกันว่าเขาเป็นไงกันบ้างหลังจากที่น้ำท่วมแล้วนะคะ คือไปสำรวจบริเวณแถวๆบ้านหน่อยนะคะ ก็เลยไปเดินแล้วได้ลิปสติก เอ็น วาย เอ็กซ์ มาหนึ่งแท่งนะคะ เอ็น วาย เอ็กซ์ อันนี้เป็นสีชื่อ Orange Soda นะคะ Orange Soda ซื้อมาแท่งละหนึ่งร้อยบาท ซึ่งพอหลังจากไปเดินเจเล้งในวันรุ่งขึ้นแล้วก็อึ้งเลยเพราะที่เจเล้งขาย แปดสิบ บาท <laughs> นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ พิมพ์ทาเสร็จแล้วหน้าซีดมาก ตอนลองคือแบบว่าลองมันมืดนะคะ คือต้องบอกว่าที่ในตรงเมเจอร์โชทิน คือพอมันเป็นเต็นท์ข้างนอกเนี่ยมันก็มืดพอสมควรนะคะ สีจะออกมาประมาณนี้ คือเวลา swatch บนหลังมือเนี่ยมันก็โอเค เพราะว่าหลังมือ พอ คือแต่พอทามาจริงๆแล้วพิมพ์ค่อนข้างซีดนะคะ ก็คือดูสีตรงก้นนะคะ ประมาณเนี้ย พอมาอยู่บนหน้าพิมพ์ก็คือเรียกว่าต้องแต่งตาให้เยอะๆเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาทาอันนี้ ก็สำหรับใครที่อยากได้นิกพิมพ์แนะนำว่าไปเดินที่เจเล้งจะดีกว่านะคะ แล้วสำหรับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พิมพ์หามาอยากได้มานานนะคะ ก็คือ brush bath นะคะ brush cleaner อันนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Gino McCray นะคะ หรือที่ขายอยู่ในร้าน Beauty Buffet นะคะ ที่การาแมเป็นพรีเซนเตอร์นั้นนะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีขนาดบรรจุเอ่อสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ หัวจุกแบบนี้เป็นแบบหัวปั๊มสเปรย์ฟิบฟิบฟิบแบบนี้นะคะ ก็คือว่ามันดีตรงที่ เวลาที่หลังจากเราใช้แปรงแล้วอะค่ะ แทนที่แบบเราจะต้องเอาไปล้างด้วยสบู่ให้มันโดนน้ำโดยตรงเนี่ยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะใช้อันนี้เนี่ยสเปรย์ลงบนขนแปรง แล้วก็เอาแปรงเนี่ยป้ายลงบนกระดาษทิชชู่นะคะ มันก็จะ ดึงสีที่มันติดอยู่ออกไปก่อน คือให้เราใช้ได้ต่อไปในการแต่งหน้าครั้งนั้นนะคะ จนจบไปก่อนได้นะคะ แทนที่จะต้องเอาไปล้างแล้วกลับมาแต่ง <laughs> พอดีวันนี้แต่งหน้าไม่เสร็จพอดีนะคะ อันนี้เนี่ยขวดละสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ พิมพ์ชอบมาก รอมานานนะคะ ที่จะไปซื้อพอดีว่าครั้งก่อนหน้านู้นที่พิมไปถ่ายรูปกับอวิยองนะคะ ช่างแต่งหน้าของพิมเนี่ย เขาใช้อันนี้ในการล้างแปรงแล้วเขาก็บอกว่ามันดีนะคะ พิมก็เลยคิดว่าพิมเชื่อใจเพราะว่าคุยกันแล้วพี่เขาดูเป็นคนดีน่ารักมากๆเลยสำหรับอันนี้นะคะ Stardust Glitter นะคะ อันนี้ก็เป็นของ Gino McRae เหมือนกันค่ะ ซื้อที่ร้าน Beauty Buffet นะคะ อันนี้จะเป็นสีขาว คือตอนนี้เขากำลังลดราคาอยู่อะค่ะรู้สึกตอนราคาเต็มเนี่ยจะเป็น เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ตอนนี้ก็คือเหลือ หกสิบ บาท พิมพ์ซื้อสีขาวมาเพื่อที่จะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราลองทำ tutorial นะคะ จะมาแบบแตะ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 อะไรยังไงบ้างนะคะ อยากจะลองดูไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ แต่เนื่องจากว่าคุณแม่พิมพ์มีบัตรลดอะไรจากไหนมาไม่ทราบอะคือถ้าเกิดว่าซื้อของในร้าน Beauty Buffet ครบ สามร้อย บาทจะลด ห้าสิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ สองร้อยเก้าสิบห้า บวกกับ หกสิบ บาท ก็เป็น สามร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ ใช้นั้นลดก็เลยเหลือ สามร้อยห้า บาท เหมือนได้ซื้ออันนี้ได้ในราคา สิบ บาทค่ะ ก็เลยรู้สึกโอเค งั้นซื้อละกันคุ้ม เพราะอันนี้อยากได้อยู่แล้ว อันนี้อยากจะลองอยู่แล้วด้วยนะคะ อืม นั่นก็จบไปสำหรับการช้อปปิ้งร้านทั่วไปนะคะสำหรับร้านเจ๊เล้งนะคะ พิมพ์ไปมาแล้วเอ่อใครที่ไม่เคยไปร้านเจ๊เล้ง ร้านเจ๊เล้งเนี่ยอยู่บนถนนวิภาวดีนะคะ ตอนที่น้ำท่วมก็โดนผลกระทบไปด้วยก็คือ แต่ว่าพิมพ์ยังไม่เคยไปที่ร้านนี้มาก่อนเลย เพราะฉะนั้นก็ยิ่งอยากไปก็ยิ่งกระหือรือค่ะ ไหนๆก็น้ำลดแล้วไปดูกันซะหน่อย ก็คือใครที่ไม่เคยไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณขับมาจากทางดินแดงนะคะ ก็คือต้องไปกลับรถที่สนามบินดอนเมืองตรงภายในประเทศนะคะ กลับรถลงมา พอกลับมาปุ๊บเนี่ยก็พยายามชิดซ้ายเลยค่ะ อีกไม่ไกลเองนะคะ ก็จะถึงร้านเจเล้งอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ สำหรับใครที่มาจากทางฝั่งรังสิตก็พอเลยสนามบินดอนเมืองก็เตรียมชิดซ้ายได้เลยนะคะ ก็อยู่ตรงนั้นเองไม่ไกลไม่ไกลแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เข้าไปเดินดูร้านเจ๊เล้งเนี่ยมีทั้งหมด สี่ชั้นนะคะ สี่ชั้น โดยที่ชั้นล่างสุดชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นพวกเครื่องสำอางของใช้ส่วนตัวสุภาพสตรีทั้งหลายนะคะ แล้วก็ของใช้ภายในบ้าน ของใช้สุภาพสตรีที่นี่หมายถึงเครื่องสำอาง พวกดูแลผม ดูแลหน้า ดูแลผิวทั้งหลายนะคะ ชั้นลอยนะคะ ชั้นลอยจะเป็นพวกสุรานะคะ ไม่ได้เดินเข้าไปดูนะคะ เดินผ่านเลยไปเลย แล้วก็ชั้นสาม ชั้นสี่เนี่ย เออเขาเรียกชั้นสอง ชั้นสามนะคะ ชั้นสองดิชั้นลอย ชั้นสอง ชั้นสามเนี่ยจะเป็นออกแนวซูเปอร์มาร์เก็ตขายของกินอะไรพวกนี้นะคะ ก็ส่วนมากคือของทุกอย่างที่พิมซื้อจากร้าน เอ่อ เจ๊เล้งครั้งนี้คือจะมีแต่ของกินของใช้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้มีเครื่องสำอางเลย เนื่องจากว่าพอดีว่าเพิ่งไปซื้อ เพิ่งซื้ออันนี้มาแล้วก็แบบมีสั่งเพื่อนฝากเพื่อนซื้อเครื่องสำอางจากต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่ารอพวกนั้นก่อนดีกว่า ยังไงร้านเจเล้งก็ยังอยู่ที่นั่นนะคะสำหรับเครื่องสำอางในร้านเจเล้งในความคิดเห็นพิมพ์นะคะ ก็เป็นเครื่องสำอางที่ส่วนมากมีคุณภาพดีนะคะ มียี่ห้อมีแบรนด์แล้วก็มีแบรนด์ประเภทที่เราไม่รู้จัก เช่นพวกแบรนด์ที่เขา import มาจากฝรั่งเศสนะคะ ก็ดูน่าสนใจน่าลองใช้นะคะ แต่เนื่องจากตอนนี้พิมพ์มีเยอะ <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่ได้ซื้ออะไรมานะคะ แล้วก็จะมียี่ห้อทั้งแบบประเภทยี่ห้อหรูๆเลิศๆอย่าง La Prairie La Mer อะไรอย่างนี้นะคะ ขาย แล้วก็มียี่ห้อธรรมดาธรรมดาไปจนถึง บี เอส ซี ชีเน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคมาเครื่องสำอางธรรมดาธรรมดาก็มีเออมีของ อี ทู ดี ด้วยนะคะ แบบเป็นเคาน์เตอร์ อี ทู ดี มีเคส มีอะไรเงี้ยเยอะมากเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็หลังจากที่เดินในร้านเจเล้งแล้วเออร้านเจเล้งรับทั้งบัตรเครดิตและเงินสดนะคะ เผื่อใคร <laughs> ที่แบบว่าชอบใช้บัตรเครดิต พิมเป็นคนที่ชอบใช้บัตรเครดิตมากกว่าใช้เงินสด เพราะรู้สึกว่า มันบริหารได้ง่ายเวลาที่เรามี statement มาดูนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเดินออกจากร้านเจเล้งไปแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะคะเขาก็จะมีพวกแบบว่าเป็นแผงร้านเช่าด้วย โดยที่ร้านเช่าเนี่ยก็อย่างที่ทราบค่ะก็จะมีทั้งเสื้อผ้าของกินของใช้อะไรผสมกันไปหมด แล้วก็จะมีร้านแบบว่าประเภทร้านคล้ายๆร้านของนำเข้าร้าน import ของหิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรากฏพิมเดินเข้าไปดูมีร้านหนึ่งที่แบบว่าขายลิปสติกที่หน้าตาแบบนี้เลย ถ้าใครจำได้เคยดูวิดีโอพิมตอนที่พิมไป ลดคุ้มค่าคุ้มคลั่งที่ Tony Moly นะคะลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เลยซื้อลิปสติกอันนี้มาด้วย พิมก็ไปเห็นลิปสติกแบบนี้เลยเพี้ยนะคะพิมก็เลยถามคนขายว่ามันราคาเท่าไหร่เหรอคะคนขายบอกว่าแท่งละ แปดสิบ บาทค่ะลดได้อีกนะคะโดยที่แท่งนี้เนี่ยที่ Tony Moly ขายอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทวันนั้นที่ไปซื้อเขาลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะก็คือจะเหลือที่ประมาณร้อยกว่าบาทพิมก็ว่าโอ้โหถูกดีใจมากนะคะแต่ปรากฏว่าพอพิมดึงแท่งออกมานะคะตอนของของที่ร้านที่ตรงแถวเจเลงนะคะก็คือพอพิมหมุนขึ้นมาเนี่ยโปรดสังเกตว่าของจริงนะคะตัวแท่งลิปสติกหัวเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นหัวแหลม แล้วก็เป็นเนี่ยค่ะเป็นออกเหลี่ยมด้านหนึ่งแล้วก็เป็นหัวแหลมด้านหนึ่งแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของที่เขาขายตรงนั้นเนี่ยหัวลิปสติกเขาจะเป็นทรงเนี้ยค่ะ เป็นทรงแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่นะคะก็คือแบบ คือต้องบอกว่าปลอมเหมือนมากเหมือนมากมากมากถ้าเกิดว่าพิมไม่มีแท่งนี้อยู่แล้วพิมแบบไปเห็นนะคะเห็นแค่แพคเกจจิ้งด้านนอกเปิดออกมาอุ้ยมีลิปสติกสีสวยงามพิมก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่มีทางดูออกเลยนะคะมันเป็นของเก๊เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย พอพิมไปเห็นเมื่อวานที่พิมไปเดินเจเล้งมาทำให้ตรงแถวโซนร้านเจเล้งไม่ใช่ร้านเจเล้งค่ะตรงแถวโซนร้านเจเล้งมาก็ทำให้พิมยิ่งกลัวไปใหญ่เลยว่าโหเครื่องสำอางนี่มันทำปลอมได้เหมือนมาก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 เป็นสาเหตุที่ทำให้พิมรู้สึกว่าควรจะซื้อในเคาน์เตอร์หรือว่าซื้อจากแหล่งที่เรามั่นใจชัวร์จริงๆนะคะไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียเงินฟรีแล้วก็อาจจะหน้าพังได้อีกต่างหากค่ะค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นประสบการณ์แสนมันของพิมและยายนะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเดินช็อปกันหลายที่มากเลยนะคะก็เอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังค่ะตอนนี้พิมก็อยากจะ <laughs> ย้ำอยู่เรื่องเดียวนะคะคือเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะคะการเอาตังค์น้อยๆไปซื้อของที่มันเราคิดว่ามันถูกกว่าราคาถูกมากๆอย่างเงี้ยแล้ว มันกลายเป็นของเก๊แล้วใช้แล้วเราผิวเราเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องเสียเงินมากขึ้นมากกว่านั้นเพื่อไปหาหมอให้ดูแลผิวหน้าเราอีกนะคะก็ลองดูแล้วกันค่ะใช้วิจารณญาณในการเลือกซื้อเลือกชมแม้กระทั่งสิ่งที่พิมพูดก็อาจจะต้องพิจารณาด้วยนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันวันนี้แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ